มันดังเหลือเกินถ้าเขาบอกว่า ปู่ที่ดังที่สุดที่10 ปีย้อนนี่แหละก็คือหลวงปู่นี่แหละ
คือสมัยก่อนนี่คือปู่นี่ดังเลยใช่ไหมฮะ
โอ้โห
ครับเรื่องโชคลาภ
เจ้ามือ ใช่เจ้ามือล้มกันระเนระนาดตรงนี้ก็เชิงกันทุก
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เรามีสายด่วนนะฮะจาก ปู่หางเดียวนะครับผมปู่หางเดียวงวดนี้ปู่ให้มาแค่2ตัวนะครับผมคือ3ตัวไม่เข้า ปู่ก็เลยเอา2ตัวดีกว่านะฮะ2ตัวปู่เข้ามา2งวดติดแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางปู่หางเดียวนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณดูนะครับเดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกับหลวงปู่นะฮะว่าแนวทางหลวงปู่งวดประจำวันที่1จะเป็นแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับผม กราบนมัสการครับปู่
ว่าไงโอปอ
โอ้ยคิดถึงปู่ครับผมอยากได้แนวทางครับผมมี FC ขอมาเยอะ
อ้าวเอ๊ะอยากได้แนวทางแบบไหนอ่ะ
คืออยากได้แบบ3ตัวก็เสียวได้อย่างเงี้ยครับปู่
อ๋ออยากได้ของรัฐบาล
ของรัฐบาลครับผม
แต่ไม่อยากได้ของรัฐบาลฮานอยไม่อยากได้รัฐบาลลาว
โอ้อยากก็
รัฐบาลไทย
เอารัฐบาลไทยดีกว่าครับปู่สนับสนุนรัฐบาลไทย
อันนี้อัดเสียงว่าเนี่ย
อัดเสียงครับปู่
อ๋อ
ครับ
คือตอนนี้ <coughs> ปู่มีแนวเล่นใหม่
แบบไหนครับปู่
นะ แนวเล่นใหม่ของ คือมีเคล็ดลับแนวเล่นของลาวและก็นอย
โอ
นะ
้
มีอาจารย์มาสอน
ครับ
นะ มาแนะวิธีมีแนวเคล็ดลับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะไม่เคยผิดนอย
เออ
นะลาวก็ยังไม่ผิด นะ มีเมื่อวาน
ถูกตลอดเลยครับปู่
นอยเข้า <coughs> ขาเดียวก็จริงแต่ว่า ตั้งแต่เริ่มต้นมานะมีเข้าหกน้อยอ่ะเข้าหกเด้งอ่ะ
อืม
ห้าเด้งสี่เด้งอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้ว่า มาดูแล้วก็เข้าท่าดี ปู่ไม่ต้องมานั่งสมาธิจนหลังขดหลังแข็ง สอบถาม ในสภาวะจิตกับบรรดาผู้ผีปีศาจบรรดาเราตัวเทพทั้งหลายแล้วอ่ะมีแนวเล่นใหม่แล้วสนุก กว่ากันเยอะ
สนุกกว่ากันเยอะใช่ไหมปู่
ใช่
อืมครับผม
ไอ้อย่างที่ว่าทำสมาธิของรัฐบาลเนี่ย โอ้โห แหมมันหลายสายเหลือเกิน
ครับ ยังไงครับ
บางครั้งมันก็ต้องไป ใช้ พูดง่ายๆว่าต้องใช้เมตตาธรรมคุย นะในสภาวะจิตกับบรรดาเราตัวเทพบรรดาสื่อทั้งหลายบรรดาอาคมทั้งหลายที่เขาทำกันบรรดาฤาษีทั้งหลายแข่งขันกัน
โอ้
ว่าใครจะแข็งใครจะแก่ง
โอ้ขนาดนั้นเลยครับปู่ไปเอาเลขเนี่ยครับ
ใช่มันไม่ใช่นั่นนะเพราะว่าปู่ไม่ได้มีสูตรคำนวณเหมือนเขา
ครับผม โอ้ครับ
นะ ปู่ใช้แต่สมาธิจิต
ครับผม
นะ แต่ถ้าปู่หันกลับมาเล่นแบบสมัยก่อน อย่างเช่นใช้เวทมนต์แต่นี่ก็ไม่อยากจะใช้อีกไงพวกเวทมนต์เนี่ยมันอันตราย
ครับ ครับผม
ถ้าผิดมา เราก็ต้องรับเคราะห์ตอนนี้เพื่อนปู่ ต้องเผาไปเมื่อวานนี้เนี่ยก็เรียนวิชาอาคมเยอะ
โอ้ ครับผม
นะแข่งกันสมัยก่อนนะเป็นเพื่อนคู่หูกัน
อืม
ซึ่ง ของเข้ากลับเข้าตัวเองแก้ไม่ตก
ครับ เป็นโยมหรือว่าพระครับปู่
นะ พระ
โอ
มีทั้งหม้ด9 รูปนะที่ไปเรียนด้วยกันนะ
ครับผม
เรียนวิชา ตอนนี้ก็เหลือน้อยลงเรื่อย
ครับ
แต่องค์ที่ว่าเผาไปเมื่อวานเนี่ยเพราะว่าแกเรียนแล้วแกเรียนไป
อืม
ในมนต์ดำมากกว่ามาทางขาว
ครับผม
แกก็เลยต้องรับศึก 2-3 ด้าน
โอ้ครับ
แต่โดนของที่กลับไปเรียน
อืมครับ
แล้วแกไปเรียนแล้วตั้งแต่ที่เรียนจบมาแล้วก็ที่ตะเวนออกทำ โชคลาภให้ญาติโยมแกก็ไม่เคยไหว้ครูเลยไง
ครับ
เนี่ยให้ก็ไม่นั่น ไปทำให้เมื่อก่อนนะปู่ไปถอดให้แล้ว พอดีขึ้นมาจนได้ไปนั่นไปสร้างกุฏิอยู่หลายวัดนะไปสร้างวัดอยู่หลายวัด
ครับ
ผลสุดท้ายแกก็เป็นอีกเหมือนเดิม เป็นอีกก็ไปแก้ให้อีก
อืม ครับ
ก็ให้อีกแล้วพอมาชุดนี้ แกคงจะรู้ตัวว่าแกคงเอาไม่รอดแกก็เลยไม่บอกปู่
ครับผม
แกก็คงจะอ่อนแรงต่อสู้กับวิชาอาคมเหล่านั้น
อืม ส่วนส่วน
และก็โดนยาสั่ง
ส่วน
แกโดนยาสั่งด้วย
ครับปู่ครับส่วนของปู่นี่จะเรียนไปทางโชคลาภอย่างนี้แหละครับปู่
ใช่ของปู่ไปในทางเมตตามหานิยมทางค้าขาย
โอ้
ป้องกัน
ครับ
อันตรายต่างๆแต่ไม่ใช่ เป็นการทางสายดำแต่เป็นทางสายขาว
ครับ
นะโดยมาก
อืม ครับผม
แต่นี้ปู่ก็ไม่อยากจะกลับไปไงไม่อยากจะไปนั่น
ครับ
เพราะเมื่อก่อนมันดังเหลือเกินถ้าเขาบอกว่า ปู่ที่ดังที่สุดที่10 ปีย้อนนี่แหละก็คือหลวงปู่นี่แหละ
คือสมัยก่อนนี่คือปู่นี่ดังเลยใช่ไหมฮะ
โอ้โห
ครับเรื่องโชคลาภ
เจ้ามือ ใช่เจ้ามือล้มกันระเนระนาดเจ้ามือต้องหนีก็กระเจิงกันทุกวันนี้ต้องมาแอบอยู่ไอ้
โอ้
สำนักสงฆ์เล็กๆในป่าเนี่ย
โหครับผม ครับ
ก็ทุกวันผมไม่กล้าเปิดเผยตัว
นะครับเนาะไม่เปิดเผยไม่ได้นะครับปู่เนาะ
แล้วก็ เกิดอะไรไม่ได้เลยแค่นี้มันก็อยู่แค่เพียงแต่เอ่ยมาไม่สุดเนี่ย
ครับ
ไม่ทันเท่าไหร่เลยแม้แต่ตอนที่ว่าโอปอสัมภาษณ์ปู่
ครับ
ทางนี้เขาก็ยังมาถึงเลยมาถึงปู่ห้ามปู่ทำเป็นเด็ดขาด
อืม
นั่นแหละที่ปู่
ครับ
เพราะว่าปู่ไม่อยากจะให้ ตัวเองลำบากอีก
ครับผม ก็ไม่ต้องเปิดเผยนะปู่เนาะไม่ต้องเปิดเผยนะครับปู่เนาะ
แต่ปู่ต้องการ ก็ใช่แต่ที่ว่าตอนนี้ปู่ก็อยากจะไปอยู่แถวแถวไอ้
ครับผม
อุดรนะเพราะว่าปู่มีแนวเล่นใหม่
มีแนวเล่นใหม่
เดี๋ยวให้ เนี่ยปู่อยากจะไปหาโอปอให้โอปอรวยสักหน่อยเล่นหน่อย
<laughs> สาธุครับปู่
เล่นหน่อยเล่นหน่อย
อ๋อเดี๋ยวผมจะได้โทรหาปู่ทุกวันแล้วถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ
เล่น ปู่อยากจะไปที่นู่นแล้วก็อยากจะไปดูว่าเขามี อะไรเขา
เข้าตลอดเลยเหรอครับปู่ ที่ปู่ทำเนี่ย
ยังไม่ผิดวันนี้ก็เข้าเนี่ยวันนี้ก็เข้าแล้วเนี่ยหน่อยหนึ่ง
โอ้
วันนี้ก็ได้มาแล้วหนึ่งเด้งแล้ว
ครับ ถ้างั้นให้ผ่านทางช่องนะครับปู่เนาะ
ให้ผ่านทางช่องก็ได้ตอนนี้หน่อยแต่ว่าหน่อยมันจะหมดแล้วนะมันจะ
ยังไม่เอานอยก็ได้ครับปู่วันนี้อยากได้รัฐบาลจากปู่อะครับผม งวดประจำที่หนึ่งเนี่ยฮะ
ปู่ส่งไปในไลน์แล้วปู่ส่งไปในไลน์ปู่ไม่อยากประกาศตัว ปู่ส่งไปในไลน์อ่ะมันจะมีแค่สองคู่อ่ะ
สองคู่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเอา
โอ้มีแค่นั้นเนี่ยสองคู่นั่นแหละเลขสามตัวแล้วก็เลขสองตัวอยู่ในนั้นแล้วก็ส่วนข้างล่างก็อยู่ข้างล่างปู่ก็ส่งไปให้แล้วเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้านี้
โอ้ แล้วฮะ เอาเดี๋ยวผมจะไปเปิดดูนะครับปู่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวให้มันเสร็จธุระทางนี้เนี่ยหลังจากลอยกระทงเสร็จเนี่ยปู่จะไปหา อยู่ตามสำนักสงฆ์ใกล้ๆแถวอุดรแล้วก็จะไป จำอยู่ที่นั่นแล้วก็ให้โอปอเนี่ยเข้าไปนำเอาไอ้พวกนี้ไปแจก FC กันให้เล่น
อ๋อได้ครับผมได้ครับเดี๋ยวปู่โทรหาผมเลยนะครับผม
เพราะว่ามันเล่นใหม่ๆสนุกดีปู่ดู
<laughs> ครับผมครับผม <laughs> เอาส่วนเรื่องตัวเลขรัฐบาลอยู่ในไลน์ปู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาให้ FC ดูนะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะครับปู่
ใช่ถูกต้องเพราะว่าปู่ไม่อยากประกาศสถานที่ตรงนี้ไม่อยากประกาศตัวเลขด้วยเพราะว่ามันจะถ้าประกาศออกไปปุ๊บเนี่ยปิดทันทีเราก็ไม่ได้อีกก็เหมือนงวดที่แล้วงวดก่อน2
ครับ ครับ ครับผม ครับ
งวด3 งวดที่ผ่านมานะประกาศออกไปปุ๊บเรียบร้อย
ครับผม
ทีนี้ก็ลำบากอีกลำบากที่จะไปดูตัวเลขอีก
ครับ ครับผม
แต่อย่าง2 งวดผ่านมาเนี่ยถ้าคนเล่นเป็นนะอย่างที่ปู่บอกว่าให้หมุน6 ประตูเนี่ยได้กันตลอดแต่นี่เขาไม่เล่น
ครับ อืมครับผม
ปู่เน้นให้นะว่าตัวนี้เน้นแล้วเฉพาะตัวนี้อ้าวเน้นแล้วแต่เขาก็ไม่เน้นเขาจะเอาแต่ไอ้ตรงๆปัดโถ มันก็เข้าบ้างไอ้2
<laughs>
ตัวไอ้ที่จะเข้า3 ตัวเป๊ะๆเลยเนี่ยมามันน้อยครั้งนะโอปอ
ครับผมครับผม
มันไอ้2 ตัวเนี่ยมันจะไม่พลาดก็อย่างที่ปู่บอกนะ
ครับ
ถ้า2 ตัวเนี่ยเราหมุนเป็น6 ประตูเนี่ยจะไม่ค่อยพลาด
ครับ
ไม่บนก็ แค่นั้นเอง
อืม
งวดที่แล้วเนี่ยมันก็เข้านะเข้าล่าง
ครับ
งวดก่อนนู้นมันก็เข้าบน
ครับ
2 ตัวมันไม่มา3 ตัวให้
อืมครับผม
เพราะว่ามันในบรรดาฤาษีครูบาอาจารย์ที่เขาทำนะที่เขาใช้สมาธิจิต เนี่ยเขาดึงตัวเลขนะดึงกันนะคือใครแรงมากคนนั้นก็ได้ไปคนไหนแรงน้อยก็แพ้ไปเหมือนกับเราพักเยอะนะถ้าเปรียบเทียบกับ
ครับ ครับ
ในมนุษย์โลกนะที่สมัยก่อนนี่พอมีสงกรานต์ก็จะมีการชักเขย่อใช่ไหม
ครับผม
ชักเขย่อกันว่าทางไหนก็ มีแรงมากแต่ชักเขย่อไปลากไอ้คนที่แรงน้อยเนี่ยเข้าไปถึงเส้นชัยก็เป็นผู้ชนะเนี่ยมันเป็นแบบลักษณะเหมือนกัน
ครับ <laughs> ครับผม
นะที่ว่าเขาใช้สมาธิใช้เวทมนต์ใช้อะไรพวกนี้เหมือนกัน
ครับ ครับผม FC ครับผมนี่นะฮะที่ปู่ส่งมาให้นะครับผม2ตัวนะครับ ครับเพิ่งเปิดเห็นพร้อมกันนี่แหละครับ FC ครับผมปู่ส่งมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับทางช่องก็ไม่ได้เปิดดูนะครับเนาะครับยุ่งกับการทำงานอยู่นะครับผมปู่ให้มา6162นะครับ2ตัวล่าง1พฤศจิกานะครับ FC ฮะ2ตัวเองนะครับ2หางนะฮะงวดนี้ นะครับสำหรับแนวทางปู่หางเดียวนะครับแต่ปู่บอกว่ามีของเล่นใหม่นะครับเนาะครับก็ลองพิจารณาดูนะฮะทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือว่าบางท่านอาจจะกลับหัวก็ได้นะครับอาจจะเป็น91 92ก็ได้แล้วแต่ดุลพินิจของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมครับก็พิจารณาดูนะฮะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมแนวทางของปู่หางเดียวนะครับ FC นะครับ ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ 61 กับ 62 นะฮะ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่อยู่ทางบ้าน แล้วก็ขอขอบคุณหลวงปู่นะฮะ ที่บอกแนวทาง ตอนแรกปู่ว่าจะไม่บอกนะครับผม เพราะว่ากลัวนะฮะ ปู่ก็กลัวปู่เนาะ โอเค ปู่ก็ยังให้ทางช่องเป็นคนบอกให้นะครับผม อันนี้เป็นลายมือปู่นะครับ FC ครับ ไม่ใช่ทางแอดมินเขียนขึ้นมาเองนะฮะ ครับ เป็นลายของปู่นะครับผม เป็นลายของปู่นะ ปู่ส่งมาให้นะครับผม นี่นะครับ ครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ